โอ้
ไม่
ต้องหรอกอันนั้นเพิ่มภาระ
ไม่เพิ่มนะ หญ้าก็มีไม่ต้องซื้อ
แถม
ใส่ปุ๋ยสวนยางอีก
เราก็ ตกใจเนาะเมื่อคืนนี้พอเราทราบข่าวนี่คือ เฮ้ยเกิดปัญหาเราทำไมมันไวจังใครจะไปคาดคิดถูกไหมคะ
ใช่เมื่อวานนี้ผมยังไปยังหัวเราะกับเขาเซลเขาเล่น นะครับเมื่อวานนี้ก็ปวดหลังยังได้ใช้สเปรย์มา
คุณอดิศรยังอยู่ดีมีสุขนะครับ
น้องพี่ชูศรีคิดถึงหนูใช่ไหมคะนี่นะคะ
ผมตกใจว่า ผมออกมาปุ๊บ
ผม
โอ้โห
ขากลับมาขนลุกไปตลอดทางเลย
เรายังไปดีเนาะ
นี่นะคะก็
ผมออกมาก่อน
อันนี้น้องแมงทับพลูก็ได้ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วนะคะก็
ผมพูดเล่นนะผมว่าพวกแมงนี่มันต้องเอาไปก้อนใช่ไหมผลสุดท้ายผมโดนไปก้อนเอง
แมงทับพลูต้องเดินไปหาทูบแล้วนะไปถามปะซอมีทูบไหม
อะไรนะ
ทูบไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางเดี๋ยวค่ำก่อน
ไปเยี่ยมอยากช่วย อยากช่วย ใจไม่มีอะไรเลย อยากช่วยช่วยเต็มที่
คุณซิมซิมกดแล้วแอดเฟื่องค่ะเนี่ยไปถามเลยเมื่อกี้คุณพอลลี่เดินมานู่นไปถามเลยถามป้าซอน่ะ
กำลังช่วยหากุญแจนะครับอยู่ดีๆนี่ครับนี่นะฮะ
คุณสุนทรีบอกให้
แล้วแมงวันนี้แมงไปไหนครับ
ทับภูชนแมงกะบี้ มาเลยขอโทษใจบัวแล้วก็มา
แมง วันนี้ได้นอนนี่เลยไหม
คืนนี้แหละครับ
คืนนี้เลยนะ
น้องรักยิ้มนะคะ คุณยายซิมนี่นะคะขอบพระคุณค่ะ
ขึ้นบ้านใหม่
เขาต้องขึ้นบ้านใหม่เนี่ย
ขึ้นบ้านใหม่นะอันนั้นไหมพี่แดงต้องทำไอ้ขันห้าขันอะไรบอกไหม
อ๋อไม่ค่ะเอาทูบค่ะทูบค่ะไปเอาทูบ
ใช่
ค่ะเอาทูบไปไหว้ตายายก่อนเลย บอกเจ้าที่เจ้าทาง
บอกน้องแล้วใช่ไหม
ค่ะบอกน้องแล้วเดี๋ยวให้เดินไปตรงนู้นน่ะ
กลัวเป็นเส้นแบบเป็นเหมือนที่มานาน่ะนะแบบ
อ๋อต้องบอกค่ะต้องบอกเจ้าที่เจ้าทาง
ครับ
นี่นะคะ นี่นะคะก็คุณซิมซิมน้องยิ้มสวัสดีจ้าคุณซิมซิมติดด่านอยู่จ้าขอบพระคุณค่ะ
พอพี่ได้มาอยู่ที่ตรงนี้เนี่ยพี่มีความรู้สึกยังไงคะ
ความรู้สึก
เอาตอนนี้เลยความรู้สึกเป็นยังไง
ตอนนี้เลย
ที่มาอยู่ที่นี่ผมก็ดีใจนะครับเนาะก็สบายใจกว่าเดิมนะครับผมนะ
เพราะว่าอยู่ใกล้ด้วยใช่ไหม
ใช่นะครับ
ตั้งฐานนี่ดิ
ของเยอะไหมที่ขนมาหมดหรือยังครับ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วเนาะโอ้อุตส่าห์ว่าจะมาช่วยขนอุตส่าห์เพิ่งเสร็จบุญกฐินที่บ้าน
ของผม
ขนของยังไม่ถึง8 นาทีเลย หมดแล้ว
มาอยู่นะฮะของแมงกะบี้ท่านจะขนเยอะนะฮะเนาะ ส่วนของแมงกะบี้เยอะ
ครับแมงตะปูมีนิดนึงนะ
ใช่มีเดียว
อันนี้จะเป็นที่นอนของแม่บ้านบ่อหอมซื้อให้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ก็พวกเราเองก็ฝากเป็นกำลังใจให้นะคะ รวมถึงพี่ FC ที่ฟังอยู่ในไลฟ์สดทุกช่องเลยนะคะ ก็ฝากกดติดตามช่อง
แมงทับภู Channel
ด้วยนะคะ เพราะว่าเพิ่งเป็นช่องที่ถือว่าเป็นช่องน้องใหม่ แล้วก็
ครับผม
ยังไม่มีรายได้
ใช่
อันนี้พูดตรงๆนะคะพี่เขายังไม่มีรายได้ที่จะพอจ่ายค่าเช่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ดังนั้นพวกเราคือเราผ่านจุดนั้นมาแล้วเราก็เลยเข้าใจว่าคนที่ไม่มีตังค์อ่ะ แม้แต่ข้าวจะกินยังไม่มีอ่ะแล้วจะจ่ายค่าเช่าเนี้ยแต่เขามีใจที่จะอยากทำงานที่นี่ อยากจะเป็นยูทูบเบอร์อยากจะประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ พวกเราเองก็นอกจากกำลังใจแล้วก็คืออยากจะให้พี่ๆที่ชมอยู่ทางบ้านหรือว่าอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราที่ทำงานอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ เนี่ยด้วยค่ะก็
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ถ้ามีอะไรพวกเราก็จะเอามาแบ่งปันเป็นของกินมะละกอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาให้เหมือนเดิม
ครับ ขอบคุณครับ
ก็กับเป็นเพื่อนอาชีพร่วมกันเนาะพี่ๆเนาะพวกเราอะ
ครับผม
ไอ้แมงทับภูมีอะไรจะฝาก FC ทางบ้านบ้าง จะได้จบในท้ายคลิป
ฝากถึง FC ทุกท่านนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเนาะทุกกำลังใจนะครับนะที่ส่งมาให้ผมนะฮะต้องขอขอบคุณครับผมนะจากใจจริงเลยครับผม
ครับอ่ะโอเคนะครับ ขอบคุณแมงทับภูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตบ้านหน่อยนะ
ได้นะครับผมนะอาจจะยังจับไม่เสร็จ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่องดูสักหน่อยนะ
เขามากองไว้ก่อน
ระวังเจอลิงนะ ระวังเจอลิงนะ
ขอบคุณนะคะ
เจอลิงทักทายกล้องเอะเอะเลยนะ
ลิงสีอะไรคะ
โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อพ่อหนูยังลิงนะ
คอมเมนต์ค่ะรัก
เออ
เจ๊อ้วนนะคะนี่นะคะก็ขอบคุณนะคะหัวใจพลังบวกนะคะ คุณซิมซิมเพลงแขกขอบพระคุณค่ะ รักเยี่ยมค่ะนุกแอบหลับตาช่องค่ะพี่ชูศรีนะคะคุณซิมซิมเจ๊อ้วนสวัสดีค่ะไหน
มากับแมงทับภู
อ๋อโอเคมีที่มาที่ไป
ไหนลิง
ชื่อเล่นก็คือชื่อภูโอเคมันจะได้เรียกถูกนะคะ
ไม่ใช่นั่นของเสื้อจะเปรี้ยว
นะครับไปดู
คุณซิมซิมเจ๊อ้วนนะคะ
บ้าน
สวัสดีค่ะ คุณซิมซิมคุณชูศรีสวัสดีจ้าคุณสุนทรีค่ะน้อง พูดเศร้าเลยอ๋อเนี่ยนะคะ ก็คุณยูรินะคะ หวังว่ามาดีนะคะค่ะก็ไม่เป็นไรนะคะ น้องก็นิสัยดีอยู่นะคะเนาะ
บรรยากาศดีดีนะฮะ
นี่นะคะ
บรรยากาศดีนะฮะ
นี่นะคะก็
เฮ้ยอย่าเอาสาวมานอนเฮ้ย
พี่นุ๊ก
สาวที่ไหนครับผม
เฮ้ยกลัวยังเลย
เนาะ
ไม่ใช่
เจ๊อ้วนนะคะว้าว
แอบมาคืนนี้เจอสาวนะ
นี่นะคะ
ไม่มีนะ
เยี่ยมมา หัวใจ Wi-Fi มา คุณเลดี้ส่งหัวใจสี
เอาละมาอยู่ด้วยกันพี่น้อง YouTube ของเราก็อยู่ตรงนี้หลายคนนะพี่น้องนะ
นี่นะคะ
หลายคนนะอบอุ่นนะครับ
เยี่ยมมา คุณธนชา
นะคะดาน้องครับ
เออแม่งครับ
เป็นคนซื่อๆไม่มีอะไร
อันนี้มา
บรรยากาศน่าอยู่มาก
น้องก็ เรื่อยๆนะคะ น้องไม่มีอะไรนะคะ น้องก็
ก็ดีอยู่เนาะก่อนที่
ก็นิสัยดีอยู่นะคะน้องเพราะว่าน้องเป็นคนเรียบร้อย
เออดีแล้วผม
ก็แม่บ้านบ่าวหอมนะคะแม่บ้านบ่าวหอมก็จะคอยตามดูน้องตลอดนะ น้องทัพภูเป็น
ก็ดีเข้าใจครับเข้าใจแล้ว
อ่ะ
ดีแล้ว
อันแมงทับภูมีอะไรจะขอบคุณ
สามัคคีกันนะคะ
ยังไงขอบคุณย่าอาชิมาก่อนที่เราจะย้ายมาเนาะ
ผมก็ขอขอบคุณย่าอาชีนะครับ ที่ ให้ผมได้อาศัยนะครับผมเนาะ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณมากๆนะ ถ้าไม่มีย่าอาชินะ ก็เราก็จะไม่มีที่อยู่กันเลยนะครับผมนะ
ค่ะ
นะครับเนาะ
ค่ะ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณครับ จากใจจริงๆเลยครับผมนะฮะ
ค่ะ แล้วมาอยู่ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ขอบคุณใครบ้าง
ทุกคนนะครับเนาะ
ค่ะ
พี่พอลลี่ด้วยนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ช่างตั้มด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะที่ขนของให้วันนี้ช่วยขนของนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับนะฮะ
ค่ะ
เนาะ
น้องก็น้องเป็นคนพูดไม่เก่งนะคะ
โอเค
แต่ว่านี่ก็คือจากใจของน้องค่ะนะคะ
ผมอาจจะพูดไม่เก่งนะ
อะไรไม่ดีก็คอยบอกนะคะแอดค่ะนี่นะคะ ก็อยู่ตรงนี้ก็จะมีพี่น้องยูทูบเบอร์นะคะ คอยเตือนคอยอะไรกันนะคะเนาะ
คุณสุรางกดติดตามให้แล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณสุราง
เนี่ยนะคะก็ไม่คือจริง ๆ แล้วแมงทับพลูก็ห่วงแมงกะบี้นะคะ แต่ยังไม่ได้เจอแมงกะบี้นะคะ ถ้าเจอเดี๋ยวก็คงได้ชวนกันมาอยู่นะคะเนาะ
เพิ่งได้พันกว่า sub เองนะคะ
ไม่เป็นไรนะคะเนาะ
กำลังสะสมชั่วโมงนะคะ ได้พันกว่าชั่วโมง
นี่นะคะ แมงกะบี้ก็มีส่วนดีนะ FC เขาคอยดึงเพื่อนชวนเพื่อนมาอยู่ แล้วก็ช่วยเพื่อนเหลือเพื่อนตลอดนะแมงกะบี้น่ะนะคะเนาะ
ค่ะ
นี่นะคะบอกแมงขึ้นไลฟ์สดหน่อยค่ะนี่นะคะนี่นะคะ แมงทับพลูไม่ได้ไลฟ์สดเหรอ
ผมลงแล้ว
อ๋อเพิ่งลงใช่ไหมอ๋อน้องเพิ่งลงค่ะ คนไร้ตัวตนน้องเพิ่งลงนะคะไปเอาธูปเลยจะได้ไหว้เดี๋ยวมันจะค่ำก่อน
นานแล้ว
โอเค คุณพอลลี่เอาธูปมาให้แล้วนู่นเห็นไหมคะ
ก็จะทำพิธีแล้วนะทีนี้
พี่แดงเวอร์ไปหรือเปล่าพี่
เพราะว่ามันต้องรอบเลยนะเนี่ย
ต่อไปก็คุณพอลลี่ก็จะ
คนไร้ตัวตน
พิธีนะคะ
นี่นะคะ
บอกเจ้าที่เจ้าทางนะคะ
นี่นะคะ ก็ไม่เป็นไรน้องมาอยู่ใกล้พวกแอดแล้วนะคะ พวกเราก็
เอาไว้ก่อนไว้ก่อนทีหลัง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 ใจเย็นใจเย็น
นี่นะคะคนไร้ตัวตนนะคะของ FC รออยู่นะคะ คุณประภาดาแมงกะบี้กำลังตัดสินใจอยู่ค่ะโอ้ดีๆชวนมาเลยชวนมาเลยบอกให้แมงกะบี้มามามานี่นะคะเนาะ
กับพี่อะไรอย่างนี้นะ
นี่นะคะ
กำลังจะทำสัญญากันนะคะ
ก็ทำกันทุกคนทำกันทุกคนค่ะทำกันทุกคน
ที่เข้ามาอยู่ด้วย ต้องแสดงตัวตนที่แท้จริงนะคะ
นะคะก็คือไม่ให้เล่นการพนันในนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะแมงกะบี้กำลังตัดสินใจอยู่ค่ะ
อะไรก็จะตามได้นะคะ
นั่นแหละให้ชวนแมงกะบี้มานะคะเนาะนะคะ คนไร้ตัวน้องละยิ้มคนไร้ตัวตนนะคะ คุณวิวัฒน์นะคะแมงทับพลูเขาสามารถมองเห็นผีต่างจากคนอื่นดีตรงที่เขาไม่เกเรอ๋อไม่อะไรนะ คุณจิตรานะคะขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณนะคะ
โรงแรมเขาเอาบัตรประชาชน
นี่นะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ หัวใจพลังบวกคนไร้ตัวตนอบอุ่นเนาะอยู่ที่สวนยางแอดบอกเลยนะคะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่ข่าวว่านะคะ อยู่ที่นี่อ่ะพวกแอดไม่งั้นพวกแอดจะไม่อยู่ได้เกือบจะปีหนึ่งแล้วนะคะเนาะ
ไปเราตามไป
ไร้ตัวตนนะคะค่ะคุณประภาดา
ค่ะ
FC ช่วยบอก ช่วยกันบอกแล้วค่ะอ๋อค่ะค่ะดีดีค่ะดีค่ะไป